สวัสดีค่ะมาสไลด์นี้นะคะ วิชาการเมืองการปกครองประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยนะคะ เรื่องพัฒนาการการเมืองการปกครองก่อนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองสี่เจ็ดห้าค่ะ ก็เริ่มจากการปกครองไทยนะตั้งแต่เป็นอาณาจักรนะก็ตั้งแต่กรุงสุโขทัยนะคะกรุงสุโขทัยเนี่ย หลักๆก็คือมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะกษัตริย์เขาเรียกว่าพ่อขุนนะคะเป็นพ่อขุนไม่ใช่เป็นพระเจ้าหรือเป็นกษัตริย์แบบปัจจุบันนี้นะคะเป็นการปกครองแบบสมบูรณาสิทธิราชย์แล้วก็มีไตรภูมิพระร่วงแล้วก็ทศพิธราชธรรมนี่คือเด่นๆของสมัยสุโขทัยนะคะ กษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะมีทั้งหมดเก้าพระองค์นะคะเปลี่ยนกันปกครองเริ่มตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์หรือพ่อขุนบางกลางข้าวนะคะองค์แรกนะคะเริ่มเมื่อพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองนะคะต่อไปพ่อขุนบานเมืองนะคะต่อไปองค์ที่สามที่ดังมากก็คือพ่อขุนรามคำแหง คนที่สี่พญาเลอไทยนะคะข้อที่ห้าคนที่ห้าพญาง่วนำถม คนที่หกพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยนั่นเองนะคะ คนที่เจ็ดคือพระมหาธรรมราชาที่สองคนที่แปดคือพระมหาธรรมราชาที่สามหรือไสลือไทยนะคะคนที่เก้าพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปานนะคะนี่คือกษัตริย์ของสุโขทัยทั้งเก้าพระองค์ค่ะ มาต่อกันที่อาณาจักร ต่อมาจากสุโขทัยเมื่อสุโขทัยเสื่อมอำนาจก็มีกรุงศรีอยุธยาเรืองอำนาจขึ้นมาแล้วหลังจากกรุงศรีอยุธยาก็เมื่อหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกก็มีกรุงธนบุรีนะคะ เรื่องการปกครองเด่นๆของสมัยนี้ก็คือการปกครองแบบเทวราชาหรือเป็นเจ้าชีวิตนะมีเจ้านายมีไพร่แล้วก็มีทาสมีความเหลื่อมล้ำด้านศักดินาของคนในสังคมนะคะมีกษัตริย์เหมือนเป็นเทพเจ้าคือว่าเทวราชาเป็นการปกครองแบบสมบูรณ์ราชสิทธิราชที่แท้จริงเลยนะคะต่อไปมีการ จัดตั้งจตุสดมนะคือการปกครองที่แบ่งออกเป็นเวียงวังคลังนานี่คือเด่นๆของอยุธยาเลยแล้วก็มีระบบศักดินาซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะ การปกครองเด่นๆของในสมัยอยุธยาก็คือการปกครองแบบ แบบแบ่งออกเป็นหัวเมืองชั้นต่างๆนะคะก็ได้แก่อันที่หนึ่งราชธานีเห็นไหมคะราชธานีก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองต่อไปใกล้สุดก็คือหัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอกและไกลที่สุดคือหัวเมืองประเทศราชนะคะนี่คือการปกครองนะคะ ของสมัยอยุธยาค่ะ อ่านะคะมาชาร์ตนี้เราจะมาเรียนเรื่องการ จตุสดมนะคะคือวิธีการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางนะคะจตุสดมเนี่ยแบ่งก็คือสดมจตุสดมแปลคือสี่แบ่งเป็นสี่อย่างคือเวียงวังคลังนาปัจจุบันนี้มีกระทรวงต่างๆอ่าสิบห้ากระทรวงสามสิบกระทรวงแต่สมัยก่อนเขามีแค่ หน่วยงานหลักๆคือสี่ สี่กรมนะคะเวียงวังคลังนานะคะเป็นการจัดระเบียบบริหารราชการสมัยอยุธยาสมัยก่อนสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสมัยก่อนก่อนจะเกิด สมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยจะมีเวียงวังคลังนานะคะกษัตริย์ ดูแลเวียงวังคลังนานะคะ คือจตุสดมนะคะ ค่ะในสมัยอยุธยานี่ที่สำคัญสำคัญก็คือระบบศักดินาซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ศักดินาของไทยเนี่ยจะหมายถึงนาของศักดิ์หรือตัวเลขที่บอกถึงสถานะความเป็นของบุคคลนั้นๆโดยใช้หน่วยเป็นไร่เช่นเดียวกับการบอกขนาดของที่นาแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสามารถในการถือครองที่ดินแต่อย่างใดนะคะการกำหนดศักดินาในสังคมไทยเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถซึ่งได้ทรงตาพระราชกำหนดศักดินาขึ้นมาใช้อย่างเป็นทางการเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือประมาณคริสตศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยกำหนดให้บุคคลทุกประเภทในสังคมไทยมีศักดินาด้วยกันทั้งสิ้นนับตั้งแต่พระบรมสานุวงศ์ขุนนางไปจนถึงไพร่ทาสหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ยกเว้นเพียงองค์พระมหากษัตริย์ผู้เดียวเท่านั้นที่ไม่มีศักดินานะคะ เจ้าหรือพระบรมวงศานุวงศ์มีศักดินาทั้งนั้นนะคะเจ้าเนี่ยจะมีศักดินาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งแสนไร่ถ้าขุนนางก็มีศักดินาประมาณ สี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่น ไร่ ถ้าไพร่ต่ำลงมาก็มีศักดินาประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า ไร่ ถ้าทาสทาสมีศักดินาห้าไร่ค่ะนี่คือระบบศักดินาสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะในสมัยอยุธยา อ่ามาชาร์ตนี้ อยุธยาเนี่ยอ่าปกครองอย่างยาวนานถึงสองร้อยสี่สิบสี่ปีนะคะมีกษัตริย์ผลัดเปลี่ยนกันถึงสามสิบสามพระองค์มีถึงห้าราชวงศ์นะคะห้าราชวงศ์นักเรียนดูชาร์ตครูนะคะ ราชวงศ์ที่หนึ่งราชวงศ์อู่ทองมีกษัตริย์สามพระองค์นะคะราชวงศ์ที่สองราชวงศ์สุพรรณภูมิมีกษัตริย์สิบสามพระองค์ราชวงศ์ที่สามราชวงศ์สุโขทัยมีเจ็ดพระองค์ราชวงศ์ที่สี่ราชวงศ์ปราสาททองมีกษัตริย์สี่พระองค์ราชวงศ์ที่ห้าราชวงศ์บ้านภูหลวงมีกษัตริย์ถึงหกพระองค์เห็นไหมคะนี่คือกษัตริย์ในสมัยอยุธยาส่วนด้านขวามือเป็นชาร์ตที่บอกว่ากษัตริย์นั้นมีพระนามว่าอะไรบ้างเช่นองค์ที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งองค์ที่สอง อ่าเป็นโอรสของเจ้าอู่ทององค์ที่สามเนี่ยขุนหลวงพ่อง่วองค์ที่สี่โอรสขุนหลวงพ่อง่วองค์ที่ห้าพระรามเมศวรองค์แล้วก็มีสองกษัตริย์ด้วยนะคะองค์ที่หกอ่าเจ้า เจ้านครอินทร์องค์ที่เจ็ดเจ้าสามพระยาองค์ที่แปด โอรสของเจ้าสามพระยาองค์ที่เก้าโอรสพระบรมไตรโลกนาถองค์ที่สิบโอรสของพระบรมไตรคือมีเยอะมากมีถึงสามสิบสามพระองค์แบ่งออกเป็นห้าราชวงศ์ดูดูช่องด้านท้ายคือชื่อของราชวงศ์สองคนแรกสองพระองค์แรกคือราชวงศ์อู่ทองต่อมาก็เป็นสุพรรณภูมิแล้วก็ผลัดเปลี่ยนมาเป็นอู่ทองอีกแล้วก็เปลี่ยนเป็นสุพรรณภูมิยาวจนถึงราชวงศ์สุโขทัยแล้วสุดท้ายก็ราชวงศ์ปราสาททองนะคะ อ่านะคะยังไม่หมดนะคะความจริงมีทั้งหมดสี่ สามสิบสามพระองค์นี่คือกษัตริย์ของสมัยอยุธยาซึ่งปกครอง กรุงสุโขทัยไอ้กรุงอยุธยาเนี่ยถึงสองร้อยกว่าปีนะคะสองร้อยกว่าปีมีกษัตริย์สามสิบสามพระองค์ มาถึงชาร์ตนี้พูดถึงสมัยที่สามหรือสมัยของเรานั่นเองคือสมัยที่กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงนะคะ ประวัติศาสตร์ที่สำคัญก็มีสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นกับตอนปลายเนาะแต่เราจะพูดถึงเรื่องการปกครองจะแบ่งออกเป็นการปกครองสมัยรัชกาลที่ห้าทรงยกเลิกจตุสดมที่เราเรียนเมื่อกี้เรื่องเวียงวังคางนายกเลิกในสมัยรัชกาลที่ห้าและจัดตั้งสิบสองกระทรวงขึ้นมาในพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้าเป็นกระทรวงจนถึงปัจจุบันนี้ก็มีกระทรวงต่างๆมากมายนะอ่าอ่าอ่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีกระทรวงเล็กกระทรวงน้อยเช่นกระทรวงศึกษาธิการอ่าที่นักเรียนกำลังกับครูยังอยู่เนี่ยกระทรวงมหาดไทยอ่าที่ดูแลเรื่อง อะไรนะอ่าทหารกระทรวงกลาโหมเอ้ยอ่าตำรวจเนาะกระทรวงกลาโหมดูแลเรื่องทหารเนี่ยเป็นต้นนี่กระทรวงสิบสองกระทรวงหลักๆในสมัยรัชกาลที่ห้าทรงเกิดขึ้นอ่าต่อไปเสนาบดีสภารัฐมนตรีสภาสภาที่ปรึกษาและองคมนตรีสภาเกิดขึ้นในสมัยนี้กฎหมายลักษณะการปกครองท้องที่ฉบับแรกของประเทศไทยนะคะเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลนี้นะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะคะ นคราภิบาลหรือเทศบาลเกิดขึ้นสุขาภิบาลเกิดขึ้นและในสมัยรัชกาลที่หกได้มีการจัดตั้งดุสิตธานีหรือการจำลองการปกครองแบบประชาธิปไตยเป็นดุสิตธานีแบบเล็กๆนะเกิดขึ้นเพื่อเพื่อมีการ จำลองเป็นการจำลองเรียนรู้การเปลี่ยนเรียนเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยนะคะเพราะในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงไปศึกษาจากต่างประเทศมาเนาะอ่านี่คือหลักๆในที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ อ่าชาร์ตนี้ก็มาว่าได้เรื่องของสมัยรัตนโกสินทร์มีกษัตริย์ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นครองราชย์ถึงอ่าเก้าพระองค์ปัจจุบันรัชกาลที่สิบแล้วอันนี้ไม่พูดถึงนะคะนี่มีเก้ารัชกาลรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะเมื่อพศเท่าไหร่นักเรียนดูด้านข้างหลังเลยนะคะรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราชของเรานั่นเองนะคะ รัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่เก้านะคือเป็นเป็นบิดาของรัชกาลที่สิบปัจจุบันนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะและก็รัชกาลที่สิบปัจจุบันนี้นะคะนี่คือรายนามของอ่าล้นเกล้าทั้งเก้าพระองค์นะคะคือกษัตริย์ของสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ค่ะมาชาตินี้ก็จะสรุปแล้วนะคะนี่คือลำดับขั้นการเมืองการปกครองไทยก่อนการ เหตุการณ์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นประชาธิปไตยจนถึงปัจจุบันแต่อันนี้ที่เราเรียนกันไปเนี่ยคือลำดับขั้นของการเมืองการปกครองไทยก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า อ่าทบทวนนะคะตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาแล้วก็มารัตนโกสินทร์โดยสุโขทัยเนี่ยอาจจะมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกกษัตริย์เรียกว่าพ่อขุนไปสั่นกระดิ่งลูกลูกคนไหนหรือประชาชนคนไหนมีปัญหาก็ไปสั่นกระดิ่งแล้วพ่อก็จะเรียกเข้าไปปรึกษากันมีการปกครองแบบสมบูรณาสิทธิราชย์มีการ มีไตรภูมิพระร่วงแล้วก็มีทศพิธราชธรรมหรือมีพระพุทธศาสนาเข้ามาใช้ในการปกครองนะคะต่อไปสมัยกรุงศรีอยุธยาอ่าศรีอยุธยานะคะมีการปกครองแบบอิงอิงพราหมณ์อิงพราหมณ์ที่รับมาจากอินเดียมากขึ้นก็คือมีการปกครองแบบกษัตริย์เป็นเหมือนเทพเจ้าเขาเรียกว่าเทวราชาเป็นเจ้าชีวิตนะคะกษัตริย์สั่งเป็นสั่งตายได้นะคะอ่ามีเจ้านายเจ้านายขุนนางต่างๆมีไพร่แล้วก็มีทาสทาสนี่ต่ำสุดเลยนะคะ ต่อไปมีการ การปกครองส่วนกลางเป็นแบบจตุสดมจตุสดมคือเวียงวังคลังนานะคะเวียงวังคลังนานะคะ ต่อไปมีระบบศักดินาขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนี่คือเด่นๆสมัยอยุธยานะคะและต่อมาอยุธยาเรื่องอ่าโดนพม่าตีแตกครั้งที่สองก็พระเจ้าตากสินก็ไปตั้งเป็นกรุงธนบุรีได้สิบห้าปีก็เปลี่ยนแปลงอ่ามาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนี้มาถึงรัตนโกสินทร์นะคะก็จะทบทวนว่าการปกครองของรัตนโกสินทร์ที่สำคัญสำคัญนะคะก็คือตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าก็เป็นแบบตอนต้นนะพอถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงจะยกเลิกจตุสดมหรือเวียงวังคลังนาที่มีในอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยยกเลิกในสมัยรัชกาลที่ห้าเปลี่ยนมาเป็นจัดตั้งสิบสองกระทรวงสิบสองกระทรวงนั้นมีกระทรวงศึกษาธิการอ่ามาด้วยกลาโหมมหาดไทยกระทรวงการคลังมีอยู่แล้วนะคะเนี่ยสิบสองกระทรวงหลักๆในพศสองสี่ห้าสามห้านะต่อไปมีเสนาบดีสภารัฐมนตรีสภาสภาที่ปรึกษาและองคมนตรีสภา กฎหมายลักษณะการปกครองท้องถิ่นฉบับแรกอ่าก็คือกฎหมายนคราภิบาลเทศบาลสุขาภิบาลเกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละนะคะและที่สำคัญคือในสมัยรัชกาลที่หกมีการจัดตั้งดุสิตธานีหรือจำลองการปกครองแบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นค่ะค่ะนี่คือลำดับขั้นตอนการเมืองการปกครองไทยสมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าค่ะที่นักเรียนต้องรู้จัก